ข่าวดีเงินเข้าแล้ววันนี้ บัตรคนจนเฮทั่วไทย รับเงินสดคนละ สองร้อย บาท รัฐแจกเพิ่ม สี่ร้อยสิบห้า บาทอีก เจ็ด เดือน เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้ ก็มีเงินเข้าบัตรอีกคนละ สองร้อย บาท และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ซึ่งเงินสด สองร้อย บาทนี้ก็จะได้รับอยู่เพียงหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ วันนี้เงินก็เข้าบัตรคนจนแล้วนะคะ ส่วนอีกหนึ่งโครงการที่ทางรัฐบาลแจกต่ออีกสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาทอีก เจ็ด เดือน นั่นก็คือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา โดยทางคณะรัฐมนตรีได้ขยายระยะเวลาบรรเทาค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปา สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่ออีก เจ็ด เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่กำหนดเงื่อนไขใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ค่าน้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ทั้งนี้มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา มีรายละเอียดดังนี้ ค่าไฟฟ้า กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน ให้ใช้สิทธิค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิตามมาตรการนี้ ในวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด ค่าน้ำประปา กรณีที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้เงินสนับสนุน ค่าน้ำประปาในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมด ซึ่งทั้งค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา รวมกันแล้วก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละไม่เกิน สี่ร้อยสิบห้า บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน รับเงินค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ก็สามารถไปติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อลงทะเบียนได้นะคะ ซึ่งจะหมดเขตลงทะเบียน รับเงินค่าน้ำและค่าไฟ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ